สวัสดีค่ะทุกคนเจี๊ยบค่ะกับช่อง Junk with Jeab เป็นไงบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆที่เคยฟังเจี๊ยบอยู่บ้างแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับมาฟังกันใหม่นะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นเพื่อนๆที่เพิ่งผ่านมาเจอกันวันนี้เป็นครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ช่อง Junk with Jeab นะคะเจี๊ยบเป็นพนักงานประจำค่ะทำงานบริษัทตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็นนะคะเอาเวลาว่างหลังเลิกงานกับวันหยุดมาเปิดร้านขายของออนไลน์ค่ะร้านหลักๆของเจี๊ยบก็จะเป็น eBay กับ Etsy นะคะแล้วก็มีร้านอื่นกระจุกกระจิกนิดหน่อยนะคะ วันนี้จะเอาข้อมูลที่คิดว่าค่อนข้างเหมาะสมกับช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงปลายปีแบบนี้เพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนนั่งนับถอยหลังแล้วใช่ไหมคะถึงวันหยุดจะได้ไปเที่ยวเล่นจะได้ไปพักผ่อนจะได้ไปใช้เงินให้เหมาะให้สมกับที่เราทำงานหนักมาทั้งปีใช่ไหมคะวันนี้ข้อมูลที่จะมาเล่าก็เลยว่าจะมาบอกเพื่อนๆค่ะว่าถ้าเราต้องการปิดร้านชั่วคราวเนี่ยบน eBay กับ Etsy นะคะเราต้องทำยังไงข้อมูลนี้เคยพูดไปก่อนสักพักใหญ่ๆมาแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเทศกาลมันกำลังใกล้เข้ามาอีกแล้วเจ๊ก็เลยว่าเอามาปัดฝุ่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะจาก eBay ก่อนก็แล้วกันนะคะ eBay ก็คือว่านี่คือหน้าหลักของเราใช่ไหมคะเราก็เลื่อนไหลลงมาค่ะไหลลงมาเลยจนกระทั่งถึงนี่ค่ะ Selling Tools เนี่ยค่ะช่องนี้นะคะ Selling Tools เพื่อนๆมองมาที่บรรทัดสุดท้ายค่ะ Time Away คลิกลงไปนะคะ คลิกลงไปปุ๊บก็จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมาให้ค่ะก็จะมี2เรื่องให้เราเข้าไปเซตนะคะเรื่องที่1ก็คือว่าเป็นการเซต ระยะเวลาว่าเราจะไม่อยู่ช่วงไหนถึงช่วงไหนนะคะเรื่องที่2อันนี้คือแล้วแต่เราเซตหรือไม่เซตก็ได้เป็นเรื่องของข้อความตอบกลับอัตโนมัติสมมุติว่าถ้าเกิดมีลูกค้าบางคนติดต่อเข้ามาถามข้อมูลสินค้าหรือว่าอะไรก็ตามแต่เราสามารถเซตข้อมูลอัตโนมัติตอบกลับไปให้เขาได้ค่ะนะคะอันดับที่1นะคะเรื่องของการเซตเวลาที่เราจะไม่อยู่ก่อนใช่ไหมคะเราก็คลิกตรงนี้นะคะ edit time away ก็คลิกลงไปปุ๊บก็จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมาให้นะคะเขาจะมี2 option ค่ะเพื่อนๆ option ที่1ก็คือว่าหยุดการซื้อขายเลยช่วงที่เราไม่อยู่เนี่ยเป็นเวลา30วันคือไม่มีการซื้อขายลูกค้าเข้ามาดูของได้แต่ว่าซื้อไม่ได้นะคะกับอันที่2อันนี้ก็คือว่าให้ลูกค้าซื้อของได้เป็นเวลา15วันช่วงที่เราไม่อยู่นะคะซึ่งถ้าส่วนตัวเจี๊ยบแล้วคือเจี๊ยบ ไม่ค่อยทำ option 15วันเพราะว่าไม่อยากมานั่งกังวลว่าเอ้ยต้องกลับไปจัด shipment จัดส่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจี๊ยบก็เลยจะส่วนใหญ่คือ 100% ของเจี๊ยบก็คือเจี๊ยบจะหยุดการซื้อขายทุกอย่างเลยเป็นเวลา30วันหรือว่ากี่วันก็แล้วแต่ช่วงที่เราไม่อยู่ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเหตุต้องไปนานเกินกว่า30วันนะคะ Maximum ก็คือว่าเต็มที่ของ eBay เนี่ยให้เซตได้คือ 30 วัน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้ว่าต้องไปสัก 35 วัน 40 วัน 60 วันเป็นต้นนะคะ พอใกล้ๆจะครบกำหนด 30 วัน เพื่อนๆก็เข้ามาที่หน้าจอเดิมหน้านี้ค่ะ หน้าเดิม แล้วมันจะมี option ให้เราสามารถคลิก เหมือนกับว่าเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนวันที่เราจะไม่อยู่ มันก็จะยืดไปให้อีก 30 วัน หรือว่ากี่วันแล้วแต่เรานะคะ แต่เบื้องต้นคือเริ่มจาก 30 วันก่อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไปไม่ถึง 30 วันก็เซตตามจริงนะ เดี๋ยวมาดูกับเจี๊ยบค่ะ ไม่ต้องงงนะ <laughs> อย่าเพิ่งงง โอเค ก็เรามาเริ่มจาก start date ก็คือว่าวันเริ่มที่เราจะไม่อยู่ end date ก็คือวันที่เราวันสุดท้ายของช่วงที่เราจะไม่อยู่ใช่ไหมคะ คลิก select date ลงไป เราสมมุติว่าเราจะไม่อยู่ช่วง 20 20 อะไรดีคะเพื่อนๆ 21 ธันวานะคะ 21 ธันวานะคะ แล้วก็นั่นคือเริ่มวันที่เริ่มคือ 21 ธันวาคม พอเที่ยงคืนของพอวันพอเท่าไหร่ตีหนึ่งใช่ไหมคะพอเข้าวันที่ 21 ธันวาคมปุ๊บ คือเริ่มต้นละ แล้วจบเมื่อไหร่นะคะ select date select date ก็คือว่าสมมติว่าเราไม่ได้ไป 30 วันเนาะ ถ้า 30 วันก็คือใส่ 20 มกราคมไว้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปแค่สักวันที่ 8 กลับมาก็แล้วกันวันที่ 8 มกราคมนะคะ คลิกลงไปปึ๊บนะคะ แล้วก็คลิก apply นะคะ อันนี้มันก็จะบอกมาให้เราว่าตอนนี้นะเราได้ทำการ set time away เอาไว้แล้วนะ ซึ่งจะหยุดการซื้อขายทุกอย่างเลยในช่วงนั้น ระยะเวลาก็คือตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม จนถึงวันที่ 8 มกราคมนะคะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจหรือว่าอยากจะแก้ไขอะไรก็เข้ามา edit ถ้าจะเปลี่ยนใจยกเลิกก็เข้ามา cancel ได้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเรื่องของนี่ค่ะคำตอบกลับอัตโนมัติใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าโดยมากถ้าเราจะใส่ไว้หน่อยนะคะ เผื่อมีใครติดต่อเข้ามาเราก็คลิก edit ตรงนี้นะคะ อันนี้มีข้อมูลเก่าของเจี๊ยบไว้อยู่แล้วนะคะ เจี๊ยบก็สามารถเข้าไปแก้ไขของเดิมได้ start เมื่อกี้บอกว่าจะไม่อยู่วันที่ 21 ธันวาคมใช่ไหมคะ end date ก็คือกลับมาวันที่ 8 มกราคมใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อความที่เจี๊ยบมีเดิมไว้บอกว่าขอบคุณมากที่ติดต่อฉันนะ ฉันจะไม่อยู่ช่วงนี้นะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกทีนึงอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ค่ะ ใส่ไปคร่าวๆ แล้วก็ apply นะคะ โอเค ตอนนี้เท่ากับว่าเราเซต2อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ 21 ธันวาถึง 8 มกราก็คือไม่อยู่ลูกค้าเข้ามาดูของได้แต่ทำการซื้อของไม่ได้กับ ช่วง เวลาเดียวกันนี้ถ้ามีลูกค้าส่งข้อความหรือว่าติดต่ออะไรเข้ามาก็ตามแต่มันจะมี auto reply กลับไปนะคะ ว่าเมื่อกี้ค่ะที่เซตไว้ว่าฉันไม่อยู่ช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาแล้วจะกลับไปทีนึงเลยก็ว่าไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะง่ายๆเสร็จแล้วสำหรับ eBay นะคะ อย่างที่บอกเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า ไม่อยู่ 30 วันก็เซตเต็ม 30 วันไปเลย แล้วพอใกล้ๆจะหมดช่วง 30 วันแล้วเราต้องแบบยังกลับมาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าไปขยายเวลาเพิ่มได้นะคะ โอเค อันนี้ eBay จบแล้ว คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วถ้าเป็น Etsy เนี่ยต้องเซตยังไงนะคะ โอเค เพื่อนๆ อันนี้เป็นหน้าจอของ Etsy นะคะ ก็เราเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็น Shop Manager ของเรา แล้วเราก็มองมาทางซ้ายมือไหลลงมาค่ะ หา Setting ให้เจอนะคะ คลิกลงไปตรง Setting ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาที่ Options ตรงนี้นะคะ วิธีการง่ายเหมือนกันกับ eBay ค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ คลิกลงไปปุ๊บตรง Options แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ให้มองมาตรงนี้เพื่อนๆดูที่เมาส์นะ นี่ Options เมื่อกี้พอเราคลิกมาปุ๊บ คราวนี้ตัวถัดมาค่ะ Vacation Mode ก็คือว่าเรื่องของวันหยุดนะคะ เราก็คลิกลงไป คลิกลงไปปุ๊บ ก็นะคะของ Etsy เนี่ยไม่มีถ้าเลือก vacation ปุ๊บ คือไม่มี option แล้วว่าจะซื้อของได้หรือซื้อของไม่ได้ ทุกอย่างคือห้ามซื้อของเลย อันนี้อัตโนมัติเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรง vacation mode เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าถ้า off ถ้าคลิก off ก็แปลว่าตอนนี้ร้านของคุณ active อยู่ร้านเปิดปกติ ลูกค้าสามารถเข้ามาทำการซื้อขาย ลูกค้าสามารถเข้ามาทำการซื้อของได้ปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคลิกเราคลิกเป็น on ก็แปลว่าร้านเราตอนนี้จะ เป็นช่วงวันหยุดช่วง vacation ช่วง holiday ลูกค้าไม่สามารถเข้ามาซื้อของได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยคลิกตรงนี้ค่ะ คลิก on เพื่อเป็นการเปิดโหมด vacation ค่ะ คราวนี้ร้านเราก็จะ on hold ก็คือไม่สามารถ ลูกค้าจะไม่สามารถเข้ามาซื้อของได้นะคะ แล้วก็ ไหลลงมาค่ะ ตรงนี้คือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะระบุก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าส่วนตัวเจี๊ยบเจี๊ยบก็จะชอบบอกให้ลูกค้ารู้ คือเมื่อกี้เนี้ยเพื่อนๆข้อแตกต่างใช่ไหมคะ eBay ตอนเราเซตเนี่ยเขาจะบอกวันที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเข้ามาดูที่ร้านเราบน eBay เขาก็จะรู้ว่าอ๋อโอเค เจ้าของร้านนี้ร้านนี้จะปิดตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ก็โอเค ก็เข้าใจได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องสงสัยว่าโอ้จะปิดนานไหมหรือยังไง เดี๋ยวพอถึงกำหนดเวลาถ้าเกิดเขาอยากได้ของเราเดี๋ยวเขาก็เข้ามาดูของเราใหม่เมื่อถึงเวลาที่ร้านเราเปิดใช่ไหมคะ แต่ว่าEtsy เนี่ยไม่มีเวลาให้เลือกเนาะไม่มีวันเวลาให้เลือก ถ้าเกิดเรามีแค่ให้เลือกว่า off หรือ on off ก็คือว่าเราเปิดร้านปกติ on ก็คือว่าเราปิดร้าน แต่คราวนี้ไม่มีให้เลือกไงลูกค้าเข้ามาดูปุ๊บ ถ้าเราไม่มีการสื่อสารนะลูกค้าก็จะไม่รู้ว่าร้านนี้ปิดกี่วันกี่ อาทิตย์ยังไงปิด ยาวนานขนาดไหน เอ๊ะเขาอยากได้ของของเราแต่ว่าไม่รู้จะรอดีไหม เพราะว่าลูกค้าไม่มีไอเดียว่าเราจะปิดนานหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจี๊ยบแนะนำค่ะว่า ตรง announcement ตรงนี้ค่ะ ให้ใส่ไว้หน่อยนะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาดูเขาก็จะได้เห็นว่าอ๋อร้านนี้ปิดตั้งแต่เมื่อนั้นถึงเมื่อนั้นนะคะก็อย่างอันนี้เป็นต้นอันนี้เป็นข้อมูลเก่าที่เจี๊ยบใส่ไว้ตอนเจี๊ยบปิดตอนนู้นนะ ก็เดี๋ยวจะแก้ไขเมื่อกี้21 ธันวาไม่อยู่ใช่ไหมคะเจี๊ยบก็จะบอกว่า ตอนนี้ฉันไม่อยู่นะจะกลับมาอีกทีหนึ่งวันที่ มกราคมวันที่ 8 2025โอ้เพื่อนๆวันเวลาผ่านไปเร็วมาก 2025 เจ๊ก็บอกว่า ฉันจะไม่อยู่นะกลับมาอีกทีวันที่ 8 เดือนมกราคมนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะนี่ก็บอกเขาไปแบบนั้นนะคะเสร็จแล้วในเรื่องของ Auto Reply เนี่ย อันนี้ก็คือถ้าลูกค้าติดต่อเข้ามาเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่เจี๊ยบอะก็โดยมากจะใส่ไว้ค่ะ Copy ไอ้ข้อความข้างบนตรง announcement มาเลยเผื่อลูกค้าติดต่อมาเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเราไม่ตอบนะเพราะเราไม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะง่ายๆ เข้ามาปุ๊บเลือก vacation mode เป็น on แล้วก็ ประกาศนิดนึงให้รู้ว่าเราจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ auto reply ก็คือว่ากรณีที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาทาง message เราก็สามารถ set auto reply ซึ่งปกติจะก็จะ copy จาก announcement เนี่ยค่ะมาไว้ตรงนี้เลยนะคะลูกค้าจะได้รู้ว่าอ๋อที่เขาไม่ตอบมันมีเหตุผลนะแล้วเมื่อไหร่เขาจะกลับมาตอบอะไรเงี้ยค่ะนะคะ พอเซตเรียบร้อยแล้วเราก็คลิก save ค่ะ นะคะ ก็แค่นี้เองบอกว่าตอนนี้ร้านคุณอยู่บน vacation แล้วนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับ Etsy ง่ายๆค่ะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆง่ายๆเนาะการเซตวันหยุดชั่วคราวสำหรับ eBay กับ Etsy ถ้าใครไม่เข้าใจติดขัดตรงไหนก็ถามเจมาได้อีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็เพื่อนๆคะเจมีเรื่องจะสารภาพค่ะ <laughs> นั่นก็คือว่าวันที่เจี๊ยบใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ 21 ธันวาคมถึง 8 มกราคมเนาะนั่นเป็นวันหยุดของร้านเจี๊ยบจริงๆที่เจี๊ยบจะปิดร้านชั่วคราวเพราะว่าเจี๊ยบกำลังจะกลับไทยค่ะเย้ <laughs> ไปเยี่ยมที่บ้านไปหาของอร่อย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 กินค่ะแค่คิดก็น้ำลายไหลแล้วน้ำลายฟูมปากแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าจะกลับไปหาของดีราคาถูกจากไทยกลับมาขายทางฝั่งนี้ค่ะ ช่วงนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดว่าออกไปเดินแล้วเจอคนหน้าคุ้นๆหน้าคล้ายๆแบบนี้นะคะก็ลองทักดูนะเผื่อว่าจังหวะชีวิตเราตรงกัน <laughs> แล้วก็ไม่รู้นะเผื่อเดินชนกันนะคะขอให้ทุกคนขายดีๆเฮงๆค่ะต้อนรับปีใหม่และเดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้าที่เราเจอกันเนี่ยเจี๊ยบจะสวัสดีจากประเทศไทยนะคะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ